เจ้า อึดลาว โอ้ ไปเลี้ยงน้อง โอ้ยพระน้อง
พี่รู้แก่ใจ ว่าพี่ไม่ละคู่ควร
โอ้ ขอไปตามทางชีวิต
คนข้างถนน
เดินลา เดินลา เดินลามันมีว่ากินโลกของน้องรออยู่อ่ะโอ้ยคนไม่ทำลงนี้คนคนแม่พักดีที่เป็นคนสู้ ผู้บ่มีไร ไล่มันไปเรื่อย
อย่าสนมันเลยให้เสียเวลาครับวันนี้มา มาดูที่การรถไฟครับสถานีรถไฟครับตรงนี้นี่ เมื่อก่อนนี่เป็น บ้านทุ่งครูวัฒน์ครับตอนนี้กลายเป็นอย่างอื่นแล้ว เออนี่ครับ
เป็น
ทางเยอะห่วง
ยังหวังหลัง
ครับ ไม่ได้ มานานนะครับข้าวเขาเกี่ยวเสร็จแล้วอ่า
สายน้ำ
นี่ครับ
ไหลกลับฉันใดก็ฉันนั้น
นี่นี่
อดีตที่ดีน่าจดจำครับ
ครับ เมื่อก่อนก็เป็นทุ่งนาครับตอนนี้ จะกลายเป็นอย่างอื่นแล้ว พาดูนี่จะพาดูครับนี่ นี่ครับ ยังเป็นน้ำเต็มไปหมดครับปลาคือสิมีละ เออเดี๋ยวจักหน่อยจักสิได้มาหาเบิง ครับนี่แหละ บ่ได้มาโดนบ่ได้มาโดนน้ำเต็มทงเลย นะ ไอ้ใต้พุ่นละก็พุ่นละครับพุ่น เป็นภูเขาพะเนินสูงก็คือการสร้างสถานีรถไฟครับ ตรงโน้นครับพุ่น โน้นครับ บักสูงครับ ซ้ำเสาเทียบเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเก่าเนี่ยที่ฝังไว้เนี่ยหกเมตรนี่ ลิบเมตร อ่าหกเมตรเดี๋ยวบ่เห็นแล้วครับ อ่า นี่ครับให้เป็นตัวอย่างครับเบิ่งตัวอย่างครับ เออที่พัฒนาแบบไหนตรงนี้ก็เป็นแอ่งแหละครับน้ำขัง ปลาก็คงจะมีครับ อ่าตรงไหนมีน้ำตรงนั้นก็มีปลาตามเขาว่านั่นแหละแน่นอน นี่ครับเนี่ย ทงหน้าเรียบร้อยครับเนี่ย อ่ายังบ่แล้วบ่กล้าย่างขึ้นไปแล้วครับสูงอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกแป๊บนึงครับเนี่ยย่างเบิ่งใกล้ๆครับเนี่ย นี่ครับเป็นภูเขาเลยแหละ คิดว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นบ้านเป็นหนองเป็นสระ อยู่นี่ยังมามาเก็บของสิ่งของไงเก็บบ่ทันหมดครับยังเต็มอยู่ อ่า เนี่ย นี่ครับบริเวณ โอ้ยเบิ่งนะครับสูงบ่ เออ นี่ นี่ครับย่างขึ้นไปก็ยากแล้วไปบ่ได้แล้ว นี่ครับเหลือเจ้าของ นะครับหลังจากติดสถานีรถไฟครับตรงนี้สถานีรถไฟ สร้างสถานีรถไฟ ของเฮาก็อยู่ทางด้านหลังครับเนี่ย โอ้ล่ะครับเหลือที่ดินเหลือครับ นะก็ที่ดินเหลือครับ โน่นละที่ดินเหลือจากฝั่งโน่นมา ทั้งหมดครับนี่ คือที่ดินเหลือละครับ ตรงนี้คือที่ดินเหลือ จากการรถไฟกินไป อ่า เหลือก็ต้องใส่ดินมาถมจังสิทำบ้านของเขาครับ จำซ้ำที่เขาปลูกไว้ ปลูกไว้ เหลือกว้างๆตรงนี้ประมาณสามไร่ สองไร่กว่าแหละครับสองไร่กว่าตามใบ นะครับสองไร่ครึ่งสองไร่สองงานประมาณ นะครับแล้วครับรถเขาเห็ดอยู่เอาขึ้นไปบ่ได้หรอก สูงทางย่างเข้าไปบ่ได้ นะครับเนี่ย นี่แล้ว อืม นี่แหละที่เหลือครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละครับย่างมาหอดรถ ครับ นี่เอาบ่ได้สวัสดีง่ายดอกเอา เนี่ย ขับรถตู้คันสวยเดินทางทุกท่องที่ อ่ะ
ต้องยอมแต่แกแอมพร้อมอยากรู้ว่าคนเด่นทาง คบเบอร์ละ เฮ้ยล่ะ
เนี่ยครับ นี่แหละครับอืม
เฮ้ยล่ะว่าไอ้ตัดสินใจไปนั่งไอ้คือว่าเจ๊จึงอยากให้ได้นะแต่มันไอ้บอล พบมาผิดที่ตั้งแต่หัวใจเมื่อได้ดวงสดใส
นี่ อ่ะ